โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยวันนี้ผมก็จะมาเก็บหนักสวนอีแปะกันนะครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำทุ่งนาอีแป๊ะกันนะคะ
ก็ โอเคแล้วผมก็จะมีอุปกรณ์สองอย่าง อีกขวดหนึ่งเอาไว้ใส่เม็ดอีแปะนะครับแล้วก็อีกขวดหนึ่งไว้ใส่น้ำถ้าเกิด
อ่า ยังเป็นอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดเสร็จแล้วก็
อุ้ย
เอาน้ำอ่ะเอาเม็ดอีแปะใส่น้ำลงไป เอาเม็ดอีแปะใส่น้ำแล้วมันก็จะแตกนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันเลย
นี่นะคะ เป็นเม็ดมัน เมื่อกี้ทำร่วง
ใช่
มา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเม็ดมันก่อน
เมื่อกี้เราทำหก
ทำหกเยอะมากเลย นี่นะคะ เป็นเม็ด อ่า มา
ใส่มาครับ พี่น้องชาวเมืองจังหวัดพิจิตร
อ้าวร่วงไปเม็ดนึงไม่เป็นไรป่ะ
ไปกัน
<laughs> รอด้วยสิ <laughs> เฮ้ย ตามไม่ทันแล้วเนี่ย โอเคค่ะ ก็อยู่ที่ทุ่งนาอีแปะนะคะ ก็ ให้คุณเซียนอธิบายสิว่าเป็นมายังไง
เออผมผมผมมาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนผม
เออ
ครับแล้วผมก็เดินมาแอบตรงนี้แล้วผมก็
แล้วก็เจอ
แล้วก็แค่นี้แหละ
เออ เดี๋ยวเราไปถ่ายทำตรงนู้นกันดีกว่า นี่นี่นี่
เออไปสะพาน
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศที่เราจะมาถ่ายทำ นี่นะคะ อ่า เห็นตูด
ได้มาร้อยเมตรแล้วครับ
นี่นะคะ เอากล้องไหนคนขี้โม้ <laughs>
ตอนนี้มันไม่ค่อยเจอเลยครับนี่ไงเจอแล้ว
แถวแถวนู้นนะเยอะ ตรงนู้นน่ะ นี่นะคะ โอ้ยเมื่อยมากค่ะ แต่กล้องเมื่อย เดี๋ยวตากล้องขออนุญาตนะคะ อุ้ย
นี่นะครับหนึ่งลูก แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งลูก แล้วก็ตรงนี้
ก็เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ
ก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
มามาด้านนี้
ไป ไปด้านนี้ครับ
ด้านนี้จะสะดวกสบายกว่า
ไปกันเลย เฮ้ยรอด้วยครับรอด้วย รอด้วยครับว้าวเฮ้ยรอด้วย มาถึงแล้ว นี่ก็บ้านเราเอง บ้านเราก็อยู่ใกล้กันนะครับ มามาเดี๋ยวเอง
นี่คือสวนทุ่งนาอีเป๊ะนะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนตากล้องนะครับ
<laughs> มา
ตอนแรก เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนขวดก่อนนะครับ ก็หล่นไปแล้วครับสองลูก
เหงื่อเข้าตา
โอเคครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เอามาใส่น้ำนะครับ เปิดน้ำครับ อยู่ไหนอะ
นี่
ก๊อกน้ำร้อยล้านนะครับร้อยก๊อกน้ำร้อยล้าน
<laughs>
โอเคครับ
พอพอพอ
แค่นี้ก็เอาไปวางครับ เดี๋ยวมันก็จะแตก บางทีบางลูกมันก็ไม่แตกนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยเซียนมาถือที่เขาคันขา
กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสหน่อย
มันแตกหมดหรือยัง
โอ้ยชน
<laughs> ดูเหมือนมันไม่แตกเลยอ่ะ
พอยังวะ
งั้นเดี๋ยวเราจะค่ะ
พอยัง ก็จะกล้องบางทีมันก็จะไม่โฟกัสนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอามา
ก็นี่
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูรูปหนึ่งนะคะ
สาธิตให้ดูลูกหนึ่งนะครับ
ก็เทน้ำเอ้า ตกเฉย
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
นี่เป็นขวดเลยนะครับ
เห็บ
ฮะ
เห็บ
นี่ก็เจอเห็บหนึ่งตัวมาเกาะ
<laughs> มันเป็นเห็บของหมา โอเคค่ะ มามา
เทลงไปแล้วจะทดสอบลูกหนึ่ง อุ้ยเทมาเยอะมากครับ ก็ดูนะครับ
มันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย
เป๊ะครับ
<laughs>
บางทีก็ไม่แตกแล้วครับ
มัน มันเป๊ะหมดแล้วนี่ลูกนี้ยังไม่แตกเลย
เสร็จยัง
ลูกพวกนี้มันแตกแล้วมาเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูลูกนี้นะคะ
ก็ดูนะครับ ก็จะแตกแล้วลูกหนึ่ง ดู
แตกไม่แตกก็ยังไม่รู้อ่ะ โอ้ดูท่าน่าจะไม่แตกอ่ะเพราะมันสีเขียวใช่ไหม
มันไม่แตกครับ เดี๋ยวจบ
นี่ <laughs> แตกแล้ว
ยังไม่จบนะครับ จบยัง
คือแบบมันไม่มีลูกอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
งั้นก็วันนี้ก็ล้มเหลวนะคะไว้
วันนี้ก็ล้มเหลวนะเอ็งไปเป็นตากล้องเร็ว
มาทำกัน ไว้
เดี๋ยวเปลี่ยนตากล้องนะครับ ก็วันนี้ก็ล้มเหลวไปอีกหนึ่ง อี พี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ต่อไปก็แค่นี้แหละ จบแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับ แค่นี้แหละ
จ้า
ไปละ บ๊ายบาย